คุณซาร่าชอบถ่ายรูปไหมครับ
ทำไมเหรอคะ
พอดีผมเป็นช่างภาพอะครับแล้วอยากจะได้นางแบบหน้าใหม่ๆมาทำพอร์ต
น่าสนใจดีนะคะ
ถ้าคุณซาร่าสนใจเนี่ย ผมขอ contact ไว้ได้ไหมครับ
เรายังไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะ พอดีว่า ฉันไม่สะดวกจะให้ contact กับคนแปลกหน้านะคะ
ผมอโปพิมานเดชครับ หรือจะเรียกว่าน้ำก็ได้ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เฮ้ย เอาคืนมานะ เอาคืนมา
แม่ไม่คืน
เอาคืนมานะ เอาคืนมา น้ำน่ารักจัง
ฟันก็สวย
เอาคืนมา ตาก็สวย เอาคืนมา เอาคืนมา
นี่ยายสลาชอบน้ำเหรอ
ยายหน้าสิวคิ้วนะ
เห็บหมาติด
ข้างเอาคืนมา
ยายหน้าสิวคิ้วนะเห็บหมาเกาะข้างเป็นแฟนกันเป็นแฟนกัน
เอาคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมา
เป็นแฟนกัน
เลิกบ้ากันได้แล้ว ใครจะไปเป็นแฟนกับยายน่าเกลียดนี่
รักเขาข้างเดียว
ตอนนี้เราก็รู้จักกันแล้ว ว่าไงครับ ผมขอเบอร์ได้หรือยัง
รถฉันมารับแล้วค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
แฟนมารับเหรอครับ
คุณใช่ไหมครับที่เรียกแกร็บ
ฉันเองค่ะ
เชิญครับ
แล้วไป
อยากบอกว่ารักก็ได้แต่ซ่อนไว้ในใจ อยาก ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ